สวัสดีตอนเย็นจ้าเพื่อนๆจ้า มากินไก่กันนะจ๊ะทุกคน ลูกชายกินอกแล้วนะเราก็มากินน่องนะจ๊ะ อืม อืม ไก่ห้าดาวนะจ๊ะ รสพริกไทยดำ อืม เป็นสองน่องนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อีกสิบห้านาทีนะคะจะทุ่มหนึ่ง ลูกๆอิ่มแล้วนะจ๊ะลูกๆอิ่มแล้วก็ไปนอนกันแล้วนะจ๊ะ นู่นจะสระน้ำหรือที่ไหนกันนะจ๊ะทุกคนสกายเชียนก็นอนข้างๆนี่นะ แล้วก็มานั่งกินไก่นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ใช้มือจ้ะ อืม ใครกินน่องไหมกินน่องไหมจ๊ะ กินไก่คิดถึงใครคะคิดถึงคุณลุง กับคิดถึงคุณแม่ของคุณลุงนะจ๊ะเพราะว่า คุณแม่ชอบกินไก่มากนะคะแล้วก็ชอบกินหนังไก่นะทุกคนจ๋า อืม ปีกจ้ะ ที่มองไปฝั่งนู้นท้องฟ้าเป็นทะเลนะคะทุกคนข้ามไปนู่นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วง เป็นช่วงพัทยา พัทยากลางไปนาเกลือไปพัทยาเหนือนะคะ ฝั่งนี้เป็นพัทยาใต้นะทุกคน ฝั่งนี้พัทยาใต้นะ ทางนี้พัทยากลางนะจ๊ะ ไม่ไกลนะคะทุกคนแต่ขี้เกียจออกไปนะ อืมอันนี้แข็ง ปีกแข็งเคี้ยวไม่ได้ ทุกคนจ๋า วันไหนแบบเบื่อๆก็จะออกไปนิดนึงนะทุกคนไปดูไปอะไรไปเดินอะไรอย่างนี้นะคะ อืม อีกหนึ่งน่องนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะ อืม อืม อร่อยค่ะ กินไก่ก็คิดถึงคุณลุงนะจ๊ะทุกคน เย็นๆส่วนมากจะกินข้าวด้วยกันนะ อืม พออีกครึ่งตัว ไว้ให้ลูกๆอีกนะจ๊ะพรุ่งนี้ อันนี้อกก็ลูกๆกินพรุ่งนี้นะไทเกอร์จ้าชอบชอบอกมาก โอเคจ้ะเพื่อนๆ วันนี้คุณลุงก็ทำงานนะคะ กินไก่ก็คิดถึงคุณลุงนะคะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้เนาะนั่งนั่งคุยกันหลังบ้านอะไรแบบนี้นะทุกคน โอเคจ้า ลาไปก่อนนะจ้า กับบรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้ะ บ๊ายบายจ้า